แพม
อิหยังพ่อ
ได้ยังกินแลงนะเฮามื้อนี้
บ่มีแล้ว
เอาบ่มีสูก็เสยอยู่สั่นแม่มึงเด้
แม่เราก็เฮ็ดคอนเทนต์อยู่หลังบ้านพุ่นเด้
เอามึงเด้สั่น
โอ้ยยากอยู่ยากอยู่
มึงเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดคอนเทนต์คือกันหั่นละ
ว้า
อย่ามาถามหลายกำลังเฮ็ดงานส่งพยามากอยู่นี่
เอา ห่วยอันเฟซบุ๊กอันเลี้ยวเนี่ยมันคือเก่งเถอะวะ อันลูกกับเมียเนี่ยกูบอกซุมื้อซุมื้อกูก็ยังบอกบ่ได้บาดมากๆเว้าคำเดียวเบิดมื้อเบิดเว็นเลยบาดนี่ กลางค่ำกลางคืนก็บอกให้ส่งการบ้านเลิกปานใดก็ได้ลุกขึ้นมาเฮ็ด แม่มึงบาดนี่ โอ้ยออกไปทางนอกก็นอกสั่นเบื่อหน่ายเด้มื้อแลงสู้กันกินเขาก็บอกมากโลด นอนก็ไปนอนก็บักมากคนละเขาบอกหยังมาสั่นเบิดมื้อเบิดคืน จักว่ากันเฮ็ดหยังดอกเบิ่งคลิปอยู่เบิดคืนเอาโลดนอนก็นอนบ่หลับเว้ย เอาพากันเฮ็ดเวียกสู้ซะสู้ๆ
มาแต่ไส
แต่สมัครงานก่อสร้าง
เอาได้บ่ล่ะ
บ่เขาบ่เอาซ้ำ
เอาคือจังบ่เอาล่ะ
ถามหน้าถามหลังบ่เอาซ้ำ
เขาถามว่าจังได
เอา ถามก็บอกไปตามความซื่อตัวเนาะอันอยู่บ้านทำอะไรพะนะ อยู่บ้านทำกับข้าวก็วางสิล่ะ
โอ้
ก็อยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวเนาะ ถามหน้าถามหลังอยู่ ถามนั่นถามนี่
ถามว่าจั่งใดอีกบ่นี่
ถามว่าอัน ก่อนจะมาสมัครงานผ่านงานอะไรมาบ้างว่าซั่น ก็ว่าอันว่าหันกับผ่านงานศพบางหนึงก็งานบวชวางสิล่ะ ก็เป็นงานนี่ดีในบ้านต่อหน้าทางสิเข้าไปสมัครงาน
ก็เลยบ่ได้
ถามหน้าทางว่าอัน คุณกลับไปก่อนแล้วว่า
โอ้ย
บ่สมกูตั้งหน้าตั้งตาไปว่าจะไปเฮ็ด
เอ้าแล้วบักจอนผัวมึงได้สั่นบ่ได้มานำติ
โอ้ยแล้วแต่มันสิไปหันเถาะ
เป็นหยังน้อบาดนี้
วังยาหันก็อยู่หน้าตลาดพุ่นนำหาอยู่ว่าสั่น
เอ้ามันไปเฮ็ดหยังล่ะ
มันไปนั่งกินน้ำแดงอยู่ศาลพระภูมินั่นแหล้ว
ซื่นใจเนาะอย่า เอ้ามึงบ่บอกมันซั่นบ่
ผู้ใดสิไปฮู้ว่ามันสิไปนั่งกินอยู่หันเนาะแนวบ้านมันบ่เคยมีเว้ยเบิดบักหลายขวดนึง
เออ
มันว่าจังไหนเจ้าฮู้บ่
ห่วยมันว่าจังไดล่ะ
คนไทยใจดี มีบุฟเฟ่น้ำแดงให้กินฟรี
เนาะเว้อ
Very good very good บักปอบมึงเอ้ย
โอ้ย
มื้อแลงนี่ละผีเจ้าที่สิไปบีบคอมันน่ะ คอยอะไรอยากอายคนเว้ยนั่งคอหม้อดูจุบๆอยู่ว่านี่แหม่ ผู้นั่นก็หัวขวัญผู้นี่ก็หัวขวัญมันยังไปตีคิ้วใส่เขาเสย Hello hello บักปอบมึงเอ้ย
เอ้า นกแก้วก็มีบาดนี่
นกแก้วคุณนายสมศรีตัวเพิ่นเอามาฝากไว้นะ
งามเนาะพ่อใหญ่เนาะ มันเว้าได้บ่นี่
หวายมันก็เว้าได้หั่นแหล้ว ลองคุยกับมันเบิ่งดูหั่น
แก้วจ๋าแก้วจ๋า
โอ้ยอีสมศรี
เอ้ามันคือว่าจังสั่นล่ะพ่อใหญ่
แต่กี้มันฮ้องว่าคุณนายสวยคุณนายสวยตัว
โอ้มันว่าจังสั่นบ่
กูก็อยากให้มันเว้าคือเก่าอยู่จักสิเฮ็ดจังไดก็ยังว่าคันคุณนายสมศรีกลับมานี่ถูกด่าแท้ๆกูนั่นสอนให้มันเว้าคือเก่ามันผัดไปหน้าเต็กเว้ย
โอ้ยมันบ่ยากเด้ล่ะพ่อใหญ่ภาษาสอนนกซื่อๆเว้านำมันดูๆมันก็เว้านำเท่านั้นตัว
เฮ้อเออ เออลองสอนมันเบิ่งดูมึงนั่น กูสอนมาเบิดมือเลยมือนี่จนเมื่อยล่ะลองมึงดูปากแว่ๆคือมึงนั่นเพื่อมันเว้านำหวา
โอ้ยถ้าเบิ่งฝีมือข่อยโลดแก้วจ้าแก้วจ้า
โอ้ยอีสมศรี
เป็นจังได้มันเว้านำอยู่บ่ โอ้ยอีปากแว่
โอ้ย
เป็นหยังข่อยสิบ่ฮู้ ยามมื้อแลงผู้สาวเพิ่นโทรมาพุ่นพุ่นไปลี่คุยกันอยู่หลังบ้านพุ่นน่ะ
เอา
เก่งแท้ๆเนาะจิกลิกจกหลอกนี่
ว่าไป
เห็นว่าข่อยบ่ปากน่ะอยากได้ไมค์ก็บอก
อยากได้ไม่จังไหนอีก แต่มึงผู้เดียวกับพิษกันเมื่อละ10เทื่อบ่ทันคำอยู่
นั่นแล้ว เฮ้ย ผิดกันมื้อละ10เทื่อบ่ทันได้คำ
เออ สิตายบ่คือเว้าดูแท้ ฉันนี่กูก็ปวดหัวไปแห้งแล้ว สิไปเอามาหาสิแตกอีหยังนรกนั่น คันข่อยตายไปชาติหน้าคันข่อยจำชาติได้เด้อจ้างข่อยก็บ่เอาเมียนั่น
มันเป็นหยัง
มันจะเป็นโรคประสาทนี่แหล้ว อยู่ซื่อๆนะเอาเงินมาเติมน้ำมันรถนี่นะ
เดี๋ยวสิโอนให้ดอก
เออก็จะสั่นตัว
เดี๋ยวจับได้เด้อ
เอาสิมาจับยัง
เอาอีหยังแน่นี่ใหญ่
เอาปลาเผาเด้อ
ปลาหยังล่ะปลาดุกติ
โอ้ยบักห่ามึงผู้ใดพาเผาปลาดุกขายเดี๋ยวนี้กับปลานิ่นตัวนอกคันว่าปลาเผาก็ได้
โอ้ติ โอ้ยข่อยลืม
เอาปิ้งไก่มานำเด้อ
ข่อยละบ่มักปิ้งไก่แหมพี่มันได้กินแต่หนังมันเว้ยแนวแซ่บก็ได้ข่อยอยากกินปิ้งตูดไก่แหมได้บ่
เออมึงอยากกินหยังมึงก็ซื้อมาโลดไปไปฟ้าวไปกูสิตำบักหุ่งทา
ได้การเลยพี่
เผ็ดอยู่บ่
คือว่าจังสั่นเนาะบาดนี่จักแล้วพี่ข่อยบ่ทันได้ซิมแหม
เอากูถามว่าเอาเผ็ดอยู่บ่ตำบักหุ่งนั่นน่ะ
ก็ยังว่าบ่ฮู้บ่ทันได้ซิมเนาะห้วย
ตำบักหุ่งน่ะมึงสิกินเผ็ดหรือบ่เผ็ด
เออเขาว่าจังสั่นได้ไหมอันจะถามว่าเผ็ดบ่เผ็ดบ่อยู่เขาสิฮู้ติก็ทันได้ซิม
เอาบักนี่แหมคือกวนกูแท้วะ
เอ้าเขาบ่ได้กวนเจ้าเด้ล่ะพี่เว้าอีนั้นก็เว้าให้บ่เข้าใจเด้เดี๋ยวนี้ ช่าง
ป๊าดข้อความแชทเพิ่นแหม
กูหาก็เปิดเครื่องเล่นฝุ่น
บุ้ยบ่ขาดสายเลยวะผู้นี่ก็ถามมาอีกล่ะ
ผู้ได้ล่ะถามมาจากไหน
กินข้าวหรือยังคะว่าซันเดย์
ตอบให้แน่ตอบให้แน่ฝุ่น
เดี๋ยวตอบให้จัดไป
ตอบดีๆเด้อตอบดีๆเด้อ มึงตอบมาจากไหนฝุ่น
ยังครับกำลังหาคนเลี้ยงอยู่ครับ
โบ้ย <laughs> มึงก็แน่นอนแต่ว่า
พอใจบ่
จังสี่แม่มันจังไปนำกันได้
มาอีกแล้วป๊าดผู้บักงามหนึ่งพ่อใหญ่นี่แหม่คือแน่นอนแท้วะ
เออ เขาถามว่าจังไดอัน
มีเมียหรือยังคะเอาจังไหนพ่อใหญ่
เออ บ่มีจังไดก็บ่มีเด็ดขาด
จัดไป ซื้อเหล้ากับม้วนมวนได้ป๋าประภัสลาพุ่นน่า
เดี๋ยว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 มึงว่าจังไดก่อนเมื่อกี้นี่ซื้อว่าจังไดก่อน
ประภัสลานั่นแม่พ่อ
ว้าย
เอ้าแม่นหยังบัดนี้
โอ้ยอีฝุ่นแม่มึงก็เบิ่งบ่ออกซะบ่
ก็เล่าแต่งภาพบักสวยหนึงเนาะ
อยู่ได้บ่นอกกูมาแรงนี่
ตายโลด
โอ้นกเขาตัวนี้แม่ มันคือขันหาวขันดองแท้ มาโตอยู่เฮือนนั่นนะ มันก็บ่หาวบ่ขันจังซี่
โอ้ยมันก็หาวนั่นตัวมันบ่แม่นนกแถวนี้ อันนี้นกต่างถิ่นตัวนี่ขันอยู่นี่
ห่วยมันเกี่ยวกันอยู่บ่ต่างถิ่นกับบ่ต่างถิ่นหั่นน่ะ
อ๋อก็แก้วละเนาะ ถ้านกมันอยู่หม่องเก่าน่ะมันเหงา ออกต่างถิ่นมันก็หาวทั้งตัว <laughs> อันเจ้าบ่เห็นบ่แม่เซลเจ้าหั่น มันว่าต้องผัวป่วยผัวป่วย โอ้ย
โอ้ย เราก็ป่วยอีหลีหั่นล่ะเราบ่หาวบ่เซินนำหมู่จักเทื่อ
โอ้ยมันก็บ่หาวบ่ซื่นแล้วบ่ได้ไปไสมาไสจักเทื่อเนาะ มันถูกจำกัดพื้นที่เว้ย เราปล่อยมันไปมันรู้มันบ่หาวดองๆโลดน่ะ อันถือกินไหมมันก็หาวเท่านั้นตัวโค่นห่าง
เฮ้ย
นี่ละว่าจะผัวป่วยผัวป่วยเว้ย
โอ้ยแต่พ่อแม่นแหละเนาะ บ่ได้แท้มันเป็นจังซี่เนาะ มากหลายบ่กินใหม่ๆหั่น ก็สะพอ ออกนอกบ้านพากันหาวดองๆไผก็ได้ว่าสะอวกสะอุย บัดกลับเข้ามาบ้านหั่นนะ ว่ามันภาคลง